และได้รสชาติความบันเทิงร่วมกัน ค่ะ
ยังอยู่กันอยู่นะจ๊ะ เยี่ยมจริงๆเลย ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากที่ยังไม่กลับ ดีใจจัง ขอเปิดไฟนิดนึงได้ไหมคะ เห็นแฟนเพลงชัดหน่อย คือเพลงต่อไปเนี่ยดิฉันต้องสวย เพลงต่อไปเนี่ยจะต้องสวยนิดนึง เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มชุดใหม่ค่ะ เป็นเพลงที่สวยนิดนึง เป็นเพลงที่ค่อนข้างจะ อืม สวยนิดนึง
เท่าไหร่กี่แมวอ่ะ
เซ็กซี่
ได้เยอะกว่าตลกอีก
Can I be sexy? Can I be sexy? เอ่อ สวยนิดนึง ก็งงๆอยู่ว่าเรียกทำไมถึงเรียกว่าสวยนิดนึง ใช่ค่ะมันเป็นความคิดของผู้หญิงทุกๆคนนะคะที่สวยนิดนึง แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะ ว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยแล้วกัน อย่าเขินอายอย่าเขินอาย ฝั่งนี้พร้อมหรือเปล่า แล้วฝั่งนี้เราพร้อมไหม ข้างบนเป็นไงข้างบนเป็นไง Can I get the hot flag, please? All right, let's go to this one. Three. เชฟ คุณชอบไหมคะไหมคะผู้ชาย ชอบหญิงตรงไหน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 ลองเปิดใจบอกหน่อยเถอะนะ เชฟ เชฟ เอวยี่สิบหกอกสาม